พึ่งแล้วมาสมุดเหลืองวัยรุ่นสมุดเหลือง
เมือง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาเยือนบ้านคุณเด่นแล้วเนี่ย
มือนี้เป็นเจ้าบ้านครับผมเป็นเจ้าบ้าน แต่ว่าของฝากในของวิเชียนนะครับผมของผม
โอ้ คอมมิชชั่นติ
ของวิเชียนวิเชียนเอามาฝากบอสบิ๊ก
โอ้เรื่องของไอ้ายด้วยนี่มันว่ายังติ
เอาบออันมือนี้เริ่มไหมเริ่มไหม
เอาไหมเรื่องไหมเอา
นี่ของฝากครับผม
โอ้ยขอบคุณนะครับของของใครครับ
ของวิเชียนชัยเลิศครับ
งง
ของวิเชียนชัยเลิศ
มือนี้ไม่ได้อุบลอายซ้ายแม่กำลังใจ มาเก็บเรื่องกับซิบอนี่
ครับผมบอมาเก็บลิขสิทธิ์ครับผมมาให้กำลังใจนะให้กำลังใจบอสบิ๊กแล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆโตเกียวมิวสิกกำลังขึ้นเวทีบึมบัมบึมบัม
ครับ
เอฟ ซี หลายหลาย
อืม
เต็มเลยดิ
ไม่เคยมา
ไม่เคยมาใช่ไหม
เป็นครั้งแรกแบบของตะวันแดง อำเภอเมืองอุบลเนี่ยไม่เคยมาแสดงนะ
ครับ
ครั้งแรกเปิดค่ายมาปีหนึ่งเพิ่งเคยมาครั้งแรก
มาครั้งแรกกับฟังเลย คนเต็มเลยโต๊ะเต็มคนเต็มไปนั่งอยู่นานแล้วก็วิเชียนเมื่อหันนี่ไปอยู่ไปอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้
จอบแล้ว
มือนี่ร้อยลูกกับร้อยเมียมาตีเลี้ยงเขา
ลอยลูกก็ลอยเมียมาเอ
ป๊าด
อครับโอ้ยผู้ใดว่ามีลูกมีเมียมานี่มานี่สิบอกว่ามีลูกมีเมียบ่ได้
บ่ได้เด้อมือนี่เป็นหนุ่ม อ๋อคืนนี้มามาหนุ่มเป็นหนุ่มโสด
เป็นหนุ่มโสดนะ ครับผมอ้าวยังไงก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กและก็น้องๆนะโตเกียวมิวสิกครับมื้อแรก
ขอบคุณพี่เด่นด้วยวันนี้อยากมาได้กับมาพี่น้องงานอะไรมาได้กับว่าให้กำลังใจ
จวดจวด
แต่ว่าอยู่ใกล้บ้านพี่เด่นมากเลยเนาะ
ใกล้ๆบ้าน
อืม
ครับใกล้ๆบ้านใกล้ๆบ้าน
ตอนเดียว
ว่าดีเอิ้นไปกินข้าวตั้งแต่เว้นนั่นแหละแต่ว่ากับยันพักผ่อนเนาะงานเพิ่นหลายมาหอดค่ำนำก็
มาหอด มาหอดคำพอดีมาหอดประมาณหกโมงแล้วอ่ะ
ครับกระซ่อมเฟซเพิ่นอยู่มาหอดค่ำก็เลยเอาให้น้องพักผ่อนสางสินะโอเคเนาะครับเนาะอ้าวัครับครับผม
คร บผมขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันกับพี่เด่นชัยบนเวทีโตเกียวแน่นอน
ครับ
เปิดวงกันไปเด้อเปิดวงจองคิวตัวนี้ไปรับเชื่อเห็นแน่เอฟซีเรียกร้องมาหลายอยู่เปิดฤดูกาลเอาพี่เด่นไปด้วยนะครับผม
ไปไปไป ครับผมไปแน่นอน ครับผมโอเคครับ
<laughs> โอเคนะครับรอหมวนหน้าห้านมื้อนี่ดึกมื้อนี่สิยกมานี่ยกมานี่
ครับ ครับ ยกน้ำเปล่า
เอ๊
บอกวิเชียรแล้วไอ้ายกินแต่น้ำได้แต่น้ำเปล่า
ทำไมอ่ะ ไดเวอร์เองเหรอ
<laughs> ต้องให้วิเชียรขับรถให้ด้วยสันอืม
ดานเยอะเขาเขากับเก่งเขากับเก่งก็ดานตัวดานได้ซื้ออย่างเขากับ
ขับเองครับ เออ
เขากับนางเก็บตัว
มา บอพึ่งพึ่งแล้วมาสมุดเหลืองวัยรุ่นสมุดเหลือง
เมืองอุบลเมืองลอยดานเด้อสิบอกให้
เออ